อ่าตื่นหรือยังคะคุณ เออ วัชระครับ สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนเร็ว เร็วสวัสดีครับเพื่อนๆนี่ นู่นเพื่อนๆมาแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆก่อน
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Pee on Tour ครับ
วันนี้เรามาที่ไหนกันครับ
SOSofitel Huahin ใกล้ถึงแล้วแหละครับ
อ่า พร้อมไปดูสระกันหรือยังครับ ทางนี้ครับ ทางนี้ครับ เชิญทางนี้ครับ
โอ้ อ๋อนี่ไง นี่ไงที่น้องพี่บอกว่าพี่เห็นใช่ไหม หนูชอบเล่นเลยอ่ะอาจารย์หนูชอบเล่นอ่ะมันเหนื่อยลงมาเดี๋ยวหนูจะเล่น เดี๋ยวหนูจะเล่น
ไหนน่าเล่นไหม จริงๆนี่คิดขับแล้วเนี่ย
ฮะ เขาอยากเล่นอ่ะ
แต่ว่าเขาปิดหรือเปล่าวันนี้ เนี่ยคิดขับ
หนูมีเด็กเข้าไปเล่นด้วยเออเห็นมีเด็กเข้าไปเล่นด้วย
นี่ไง
ชิงช้า
คิดเต็นท์ เหรอ ใช่ไหมเขาเรียกอะไร
เป็น
มีตีปิงปองด้วย
ตีปิงปองตีแล้วก็
ตีเป็นหรือเปล่า
แม่ตีไม่เป็น
มีเล่นชิงช้าด้วยนู่น เห็นไหม
ไม่เป็น
มีชิงช้า มีสไลเดอร์ด้วย อยากเล่นอะไรก่อน
พี่ไปเล่นนู้นดีกว่า
ใช่ นี่ไงปีนขึ้นไป
นะนะโจขอตาสี หนูจะปีนขึ้นไป หนูกลัวหนูตก เหรอเฮ้ยอันนี้อยากเล่นนะแม่เคยเล่นพี่ก็เคย
นี่อะไร นี่อะไรหมากรุก
แค่สมัคร
เล่นเป็นหรือเปล่า
แค่ต้องเอาไปวาง มาไว้ตรง นี้ โอ้ย
พาเราไปดูทะเลกันดีกว่า นู่นทะเลอยู่นู่น อ่า ตรงนี้ก็มีสระน้ำอีกอันหนึ่งนะเนี่ย
ตรงนี้ก็มาแต่เราน่าจะเล่นอันนู้นมากกว่า
ทะเลกันไหม ดูทะเลกันไหม ระวังตกลงไปนะ ที่นี่เป็นไงบ้างครับสองคน
ก็ใช้ได้นะ
ใช้ได้เองเหรอ
พอใช้ได้
พอใช้ได้เหรอ
เยี่ยมมากเลยค่ะที่นี่ค่ะ
เยี่ยม
แล้วคราวหน้าอยากมาอีกเปล่า
อยากอยาก
เอาไปที่อื่นไม่ได้เหรอ ได้ปะ
โอ้ที่นี่มันสนุก
เอายังไม่ทันเล่นเลยสนุกอะไรล่ะหืม
ก็ที่นี่มันสวยสวยมาก
แล้วนี่เราใส่แมสกลับด้านด้วยเนี่ย
ใส่แมสกลับด้านก็ต้องใส่ค่ะ ก็ไป แต่เขาคงได้มาใหม่
กำลังรอแล้ว
กี่นาที ชั่วโมง
อีกกี่นาทีอีกกี่ชั่วโมงรอรถก็
รีบเหรอ เรารีบเหรอ
พาไปทัวร์ห้อง
จะพาไปดูห้อง
เข้าไปไปทัวร์ตั้งแต่
ไปทัวร์มาแล้ว มายังไงเอ่ย ดูรูปมาแล้วใช่ไหมคะ
เดินเดินไป
เชิญเลยค่ะ
มีเตียงข้าวหอมด้วย แต่ที่มีสกุตตี้ของหอมกับเรา
มีอะไรนะ
สกุชชี่
อะไรนะ อะไรนะ
สกุชชี่
อ่างน้ำอะไรนะ
อ่างน้ำสกุชชี่ แต่น้องพี่หล่น
อ่าใครจะนอนข้างบน
น้องพี่หนูกลัวน้องหล่นอ่ะ ขอลอง
ปีนดีๆจับดีๆนะ
พี่ขอลองขึ้น
ค่อยๆขึ้นขึ้นทีละคนก่อน ค่อยๆขึ้นก่อน
อุ้ยข้างบนเป็นฝั่งผู้ชาย
รู้ได้ยังไงอ่ะ
เพราะมันมีไฟสีฟ้า ดีมาก
แล้วน้องพีจะนอนตกกิ้งตกลงมา
น้องพี่ตรงนี้ไหมอ่ะแต่อยากนอนข้างล่าง ให้เปรี้ยวใส่นอนข้างบนเพราะว่าเปรี้ยวใส่ไม่นอนดิ้นเออได้ เอาไหม โอเคน้องพี่นอนข้างล่างนะ
สวยนะ
โอเคถ้าสรุปนะน้องพี่นอนข้างล่างแต่พี่นอนข้างบนอีกเพราะน้องพี่นอนดิ้น
อ่ะค่อยๆลงมา เวลาลงเราหันหลังลง
มีโทรทัศน์ดูด้วยลูก ชอบไหม
ชอบ
อ่ะมามามาอ่ะขึ้นไปก่อนอ่าถูกต้องเสร็จแล้วอ่ะจับสองข้างค่อยๆเอาขาลง
นอนสบายมาก
อ่าค่อยๆเอาขาลง
นะ
อ่าจับค่อยๆลงค่อยๆลง
หนูฝากโจเด็กไว้กับโจก่อนเดี๋ยวไปส่งด้วย เป็นไง นี่คือความฟินใช่ไหม ระวังนะมันเปิดได้
อ่าเดินไปเลย
น้องพีชอบใช่ไหมลูก
เดินไปดู
นี่ไงที่อันนี้น้องพีชอบ
เอาโอ้ไหม เอาไว้ให้น้อง
อุ้ยมีปืนฉีดน้ำด้วย
มีอะไรนะ
ฉีดน้ำฉีดน้ำน้ำน้ำ กระเป๋าน้องพี่อยู่ไหนคะ
นั่นน่ะสิอยู่ไหนอ่ะ
น้องพี่ไม่แน่จำได้ว่า พ่อแบกขึ้นมา
เหรอ เอ๊ะแล้วน้องพีเอาไว้ไหนนะ
กระเป๋า
อยู่นี่โทรศัพท์อยู่นี่
กระเป๋าน้องพี่
กระเป๋าน้องพี
นั่นสิกระเป๋าน้องพีอยู่ไหนนะ
น้องพี่จำ
กระเป๋าน้องพีอยู่ไหน
นะ เอากระเป๋าน้องพี่ขึ้นมา อย่าดื้อด้านอย่าดื้อด้าน จับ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 ซะเลย อืม เอาคืนมา
กระเป๋ายายบอกเอาไปเลย
อันนี้หรือเปล่า
เฮ้ย
ใช่ไหม มีตู้เซฟเปล่านะไหนดูซิอีกข้างหนึ่งอ่ะ ข้างนี้มีป่ะ
ข้างนั้นหนูจะไว้ใส่กางเกง โอ๊ย
ไม่มีไม่มีตู้เซฟ
ใส่ชุดกันเลยเถอะ ชุดอะไร
ใส่ชุดอะไรใส่ชุดว่ายน้ำเหรอ
ชุดของเราอะ
อ๋อเอาชุดวางวางไว้เฉยๆในตู้ใช่ไหม
ใส่ชุดกันเถอะแล้วก็ใส่ชุดว่ายน้ำ จัดเสื้ออยู่
อันนี้ชุดอะไรอ่ะ
ชุดนอน
เอาไปว่ายน้ำได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
อ่า
เราเรามาว่ายน้ำกันแล้ว
เราก็กลับมาคบกันอีกแล้ว
เราว่ายน้ำ
แล้วว่ายน้ำ นี่นะคะเป็นน้องของเราเอง
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
ข้าวหอมค่ะ
ข้าวหอมข้าวหอม
เนี่ยค่ะดื้อมากเลยค่ะ
น้องพี่
เราพร้อมที่จะไปตรงนู้นกันหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะพร้อมตั้งนานแล้วค่ะ
นี่กันคุณ
เราก็อยู่ในสระใหญ่แล้วนะทุกคนเราก็คือเราว่ายน้ำไม่เถอะ ไปรับน้องเราไม่
อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมาวิ่งบนอันนี้กันดีไหม
แล้ว แต่ว่าหนูสองคนนะมีทางที่จะไม่ทำให้ไม่ให้หล่นได้ค่ะ ใช่ไหมน้ำเพใช่แม่เจอหนูขอขึ้นเลย
อ่า อ่าเราเดินนี้
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเขาให้เดินเขาให้วิ่งข้ามไป เขาไม่ให้คาน
ก็ตอนนั้นเห็นคานกันอ่ะ
ใช่ เอายัง
ดึงหนู ดึงหนูขึ้น ดึงไม่ขึ้น
อ่ะพี่มาเร็ววิ่งมาเลย แค่นี้เอง ใช้วิชานินจา แบบวิ่งแบบนารุโตะ วิ่งแบบนารุโตะ
ไปหล่นน้ำเป็นเพื่อนน้องได้ไหมหนูชอบอะ มาพี่เราไปหล่นน้ำเหมือนด้วยกัน
ไปด่านต่อไป
ตรงเนี้ยรู้เปล่ามันต้องใช้ความเร็ววิ่งเหมือนกันแบบเมื่อกี้นี้เลย
ฮะ
จริงๆเนี่ยเห็นก้าวเห็นขั้นไหม
ทำยังไง
มันต้องวิ่งกระโดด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 ไปอ่ะจริงๆ อยากดูเปล่า
มันต้อง อยากรู้
พร้อมยัง
เอาแล้วหนึ่งสองสาม อย่าบอกนะต้องใช้ท้อง หล่นลงไปแทนเลย
อย่าไปอีกจัน อันนี้มัน
ขานี้ก็ชิวๆนี่จับห่วงข้างบนนี่
ไปไม่ได้อะ ไปไม่ได้อะไม่รอดอะ ไปไม่รอดอะ เละ
เฮ้ยมีแรงว่ะ
ไปไม่รอดอะ ต้องไปแบบนักโกอะ
คานเหรอ
ไปเยอะนะโจ ไปเยอะ
หยองหยองหยอง
ขึ้นมา
โอ้
ถูกต้องไปอย่างนั้นแหละ อ่าน้องพี จับจับไว้จับไว้
จ้ะ
อ่านั่นแหละอย่างนั้น เฮ้ย
เอ้ย
อ่ะขึ้นมาใหม่ อ่าจับใหม่จับใหม่ จับดีๆจับแน่นๆอย่าให้หลุดมือ
เออหนูมาถึงนี้แล้ว
เออ
ขึ้นไปได้ใช่ไหม
ขึ้นได้ ขึ้นไปเลย
ไม่ขึ้นไม่ได้
เออนั่นแหละ อ่าดันขึ้น
เออผมไม่กล้าลงสุดๆตรงนี้
ถึงเส้นชัยยัง
ถึงแล้วแต่ตอนนี้ไม่กล้า
สไลด์ลงไปเลย